พี่เท่งจ๋าพี่ พี่พี่จ๋าพี่ลุกขึ้นเถอะครับพี่พี่โอ้น้องมาพอดีแหมเอ้ย โอ้ยไอ้เท่งไอ้ระยำไอ้บัดซบไอ้บ้า อ๋อ ขวาใจก็ขอขอขอโทษกับขอโทษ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  แม่เอ้ยนึกว่าน้องนู่กำลังจีบอยู่พอดีในควัน ลุกนุ้ย รีบเดินจาก วัดนี้ไปเร็วหน่อยเพราะท่านอาจารย์ของเธอจะลงโทษเราหาว่าเราเป็นคนเลวเร็วนะครับ ไอ้หนูหยอกขึ้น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 ถ่ายไอ้ดิขวาใจนี่อ่าไปกันนั้น แล้วหนึ่งขาหนึ่งตึงเลย อะไร นึกขาหนึ่งตึงเศร้าเลยแล้วจะจะขาดด้วยอำนาจความรัก ที่พี่มีมากนักหนา ในคืนนั้นจดเป่าพลโยตามุงกามาเศร้าเลย รู้สึกว่าจืดใจจัง ที่ว่าไรสาวน้อยผู้น่าสงสาร นึกถึงแม่และนึกถึงคนรักพี่สาวก็จากไปนานแล้วไม่เคยผ่านมาเลยไม่เคยกลับมาอย่างบ้าน อ่อนนานาดวัฒนา เมื่อยิ่งยิ่งเอา นานาวัฒนาได้จากตาชีวิต กำลิขิตและของกรรม อย่าเรอและจะตามจะน้อย พี่นาตาแล้วเว้นแล้วพี่ป่าไปเส้นไกลนี่นะพี่นะ ซึ่งพี่วัดก็ตัดใจ มีเลี้ยวมอง เออทำไม พี่วัดบอกว่าจะมา พาฉันไปยังเออ ที่เขาอยู่ พี่แทงพี่โนนุ้ยอ่ะ ก็บอกว่าเขาจะมั่นเราไว้แต่ธรรมรงค์วงนี้เขาพาไปแล้ว โธ่พี่นันทาไม่นึกเลยว่าพี่จะใจดำกับน้องอย่างนี้ พี่วัดก็เหมือนกันเสียแรงที่เรารักเขา แล้วนึกว่าเสียแรงที่เรารัก นี่นะพี่นะดังใจซื่อ เสียแรงที่น้องถือความรัก เมื่อนับถือศาสนา เสียแรงลงทูลเจิดเจิดบูชา พลสาตอนกลับมา น้องต้องนางน้ำตาน้อง หรือเธอไปมีแควนไม่นะทำให้ใจน้องเศร้า ตั้งแต่บ่าวจากไป เออว่าเธอเลยกามอง เออพี่วัดขา บ้านนี้แน่นอน บ้านของไร ไรจ๋า อาจจะไม่ใช่บ้านไรเราก็หลงหลงลืมลืมเสียแล้ว น้องไร เอ๊ะใครเหรอคะ อ๋อพี่วัด ดีใจจังเลยนั่งสิคะพี่ ไหนพี่แท่งพี่โนนุ้ยอะ อยู่ข้างหลังอะ อ๋อไร ไรจ๋า ไรรู้ไหมว่าพี่จากไป ดวงใจของพี่นี่หล่นอยู่ที่ไรรู้ไหมจ๊ะ พี่จะมาขอดวงใจพี่คืน อ่าใจของพี่หล่นอยู่บ้านโพอามนี่เลยน้อง รู้ไหมพี่ไปนะพี่ไปอ่ะพี่พาดวงใจของน้องไปด้วยอ๋อ ถ้าอย่างนั้นความรักของเรา ก็ตรงกันที่จะไหลจ๋าตรงกันเลยโอ้คนดีของพี่ โอ้ย จริงๆเหรอคะพี่ พี่จ๋าอุ้ย ไม่รู้อะไรพี่นี่ปล่อยคนเถอะนะ อ้าวไอ้เท่งทำไมไม่ส่งเสียงมึงนี่ทุกทีเลยจ้ะนะ แล้วไอ้ส่งเสียงร้อยกับส่งเสียงกันมาได้แหละของดีอยู่แล้ว ฉลาด กับขอบคุณที่ย่อ ระยำที่สุดขอบใจเทวะ ทำไมไม่พูด ก่อนจะขึ้นมาแล้วคะพี่เท่ง ไม่เปลือกับฝรั่งไม่ตื้อกับ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญเลยสิคะ ครับครับไปปักเชิญพวกเขาเฮ้ยเขา ไม่สนใจไปบ้านเขายังไงเตียงคนหนึ่งเราออกบริจอมาเสียใจห้องไป ไปวัดกันท่ามาข้าวเย็นไปบ้านคนกันท่ามาข้าวเย็นงอหมดแล้วถอดแบบรู้เลยร้องหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เลยเหยียดแม่นุ่งแตกเหลือโจทย์เรียง กินข้าวปรางแรกปราง เมื่อมาถึงแก นางเลย แล้วปีปรารถนาแต่ ไม่มีพ่อแม่และลูกโลกที่พี่จะได้ก็คัน แต่ถึงอย่างไรแล้วพี่จะอยู่กุยว่ามัน คนตามบ้านพ่อหาม เขาจะตามกันปลอ พี่จะบอกเขาแล้วจะลาประวัตินะน้องนะ แม่ป้อมบัดแม่ป้อมดัดเตือกระตอบ ว่าพี่นี้ว่าน้องนี่ชอบพี่รูปหล่อ โอ้ <laughs> ต่อไปนี้ พี่จะบอกให้ไรรู้ และจะบอกกับประชาชนในบ้าน โพอาม บอกอะไรเลยพี่ ก็จะบอกว่าพี่นี้เป็น จะแต่งงานกับเธอ วันพรุ่งนี้ นะ และพี่จะประกาศให้รู้ว่าพี่นี้คือมี ศักดิ์ศรีอย่างน้อยก็ <laughs> นะ ศิวไลย อะไรเหรอคะพี่วัด หมายความว่าที่เราอยู่กับน้อง อยู่กินกันเป็นผัวเมียเนี่ย คนรู้กันแล้วว่าเรามาเป็นผัวเมียกัน ก็จะประกาศข่าวให้ประชาชนรู้ว่าเราจะพาเธอไปแต่งงานในพระมหานครป้อมเสมา เอ๊ะ พี่เป็นเจ้านครป้อมเสมาเหรอคะ พี่เป็นคว้าชายเองนครป้อมเสมาเอ๊ะ พี่เป็นเจ้าเมืองไม่ใช่ธรรมดาสามัญชนพี่พินพี่เป็นเออ พี่เป็นพระราชาพี่เป็นลูกของกษัตริย์ถูกแล้วน้อง น้องไม่ตกลงไปกับพี่หรอกอ้าวเป็นยังไงอ่ะ พี่เท่งครับ ผมนึกว่าประกาศให้คนรู้กันหมดแล้วจะพาน้องเอ่อศิวไลนี้ไปเป็นราชินีแห่งนครไปประกาศเลยว่าเราได้ราชินีมาแล้ว ครับครับครับดีเหมือนกัน ว่าเพื่อนน้อง ศิวไล เลยไม่ไปหรอกค่ะพี่เท่งเลยอายคนค่ะ พี่คะ น้องอยู่ที่นี้ก็พอใจแล้วพี่อย่าเอาน้องไปเลยน้องเป็นคนที่ต่ำต้อย แม่น้องเออเอ๊ะ แก๊งเด็กคนนี้ไอ้น้องหน่อยพอติ เฮ้น้องน้องจะต้องโรน้องว่าน้องคือราชินีในนามต่อไปและจะเป็นราชินีตัวจริง ไม่ เลยไม่กล้าไปหรอกค่ะพี่ เลยอายค่ะ เลยไม่กล้าไปจริงๆค่ะพี่แทงขา เลยเป็นคนจน เลยจะไปอยู่ได้ยังไง เออ เออไม่ค่ะไม่ เออเลยไม่ไปหรอกค่ะพี่ เออ โตเลยเธอเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดเลยที่พี่เคยเห็นมานะเจ้าเลยจ๋า ไม่พี่จะต้องพาอะไรไปแน่นอน รับรองว่าพี่จะรักไรและก็จะปรารถนาแต่ไรคนเดียวเท่านั้นไรจ๋านะไร ไม่ไม่ไปหรอกค่ะพี่ ไรปฏิเสธพี่จะว่าไงก็ช่างเถอะไรไม่ไป โถไรทำไมเธอเป็นผู้หญิงดีอย่างนี้เออไม่พี่ไปแน่ๆเลยค่ะพี่ แปลกนะพี่เทค ครับแปลกสิทุกเลยถ้าเป็นคนยิ่งเออเหลวอ้อ มัน กล้าแล้วว่าตายห้องไป หวังด้านนี้ได้พวก ว่าแต่ได้พวกลูกราชาเดียวน้อง แต่ได้พวกกับมวดที่ผอยโอ้มาโอรสคนคน พอตรวจที่แต่งงานกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน่อยมึงเล่เล่หน่อยเออ เดินลอดหัวลอดถ่ายปรวยกับมวดบักก็ เพียงเจ้านายหรอกนี่เป็นหนึ่งลูกราชาแกไม่พอใจแสดงว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้รักเรือเงินเรือทองรักโดยใจแท้ดอกน้องนะ ครับถ้าอย่างนั้น ผมจะพาอะไรไปเลย ในวันนี้พี่จะบอกอะไรน้องนะน้องนะ เพราะความคล่องไหลแต่แต่ แน่นักหนา สกุลน้องเส้นตำ สกุลน้องก็แสนต่ำแล้วแสนจนแล้วน้องทนเจียมพี่นะใจยำกาย เป็นเพียงกระต่ายในจ่าไม้ และตูนกระหม้อเมาบัว สัลจัดกาตัดจะต้องร้องสำเนียงการใน จะกล้าระคงและพี่รวมพงพัน โถ เป็นสัตว์สีตาหรือจะก้าวเพียขึ้นสู่ควาวาสนาไกลลับกับสวรรค์ ความไม่ยินแล้วอิลไม่โปรดโทษไกลกันมีไม้สั้นดูน้อย น้อยจะซอยดาวโถน้อง ดีมาก คุยเมจูบต่อหน้าพี่เท่งไม่เป็นไรหรอกพี่เท่งเขาไม่ถือแน่พาเมียไปในราชนครเลยครับพี่เท่งไปเลย ประกาศข้าไปจากบ้านพ่ออามรู้ แล้วพายอประตูน้องไปสู่สถาน สมมติว่า กระรูปประวัติกันตัวบ้านแล้วพระกุมารนำเจ้า เพื่อจะพาเจ้าไปเป็นราณี น้องไปเป็นราณีนั่นแหละ ว่าใจได้นำสาวน้อย เดินทางจากแต่บ้านโพอามไปแล้ว ยังไม่ถึงพระมหานครเราชาวคณะจะรับเนื้อเนื้อความว่า เดินอยู่ในป่าแล้วจะค้างเอาไว้ก่อน ภายในราชวังหลวงป้อมเสมา นำทางได้รู้จักกับ พวกโจรพวกหนึ่ง เธอก็ได้ทอดกายให้ชายชมชื่น เพราะ ว่าเสน่ห์แรงของเธอนี้คนก็ชอบพอไปทั่วราชนคร พวกผู้ชายเริ่มชอบพอเธอทุกคน เราเป็นราชินีในนาม เราเป็นราชินีในนามแล้วคนก็มียามเหยียด เฉลยเกียรติกันไปตัว อีบัวเดียวทางกรุงศรี แสดงว่าตัวกูนี่ก็เป็นผู้ดีนี่เลยนี่ เจ้าพระเจ้าจีรักกวง ทั่วปวงชน นั่นเลยค่ะรักกันทุกคนพวกชนทุกๆคนรักน้องเขา ฉันเป็นราชินีในนามแล้วเดี๋ยวนี้ เออพี่บัวเดียวกะพี่ก็เคยรู้แล้วว่าฉันเคยเป็น ผัวเมียกับไป เออเหยี่ยวกับน้องที่มันมาตั้งซ่องอยู่หน้าเมืองอ่ะฉันเคยไปชมวิวธรรมชาติวันนั้นพบกัน แล้วก็รักกันเลยเป็นผัวเมียกันเรียบร้อย แต่คนในเมืองนั้นไม่มีใครรู้นอกจากเธอ ห้าหมื่นห้าพัน ที่ฉันให้รางวัลเธอปิดปากเธอไว้เนี่ย หวังว่าเธอคงจะไม่บอกใครนะ ขาฉันไม่กล้าบอกดอกค่ะถ้ากล้าบอกถ้าว่าโหน่งแกงห้าว่าฉันโกหกพวกลมไส้ ให้เอ่อ เจ้าหน้าที่จัดการกับฉันก็ฉันจะอ้วกข้าเจ็บเปล่าๆกับเงินทองกินก็ง่ายยากนะคะนะเมื่อน้องปิดปากฉันก็มีความยินดี คืนนี้ หรือวันนี้ฉันจะบอกกับพระเจ้าแผ่นดินแล้วว่า เสด็จพ่อบอกบอกแล้วบอกใครอะคะบอกเสด็จพ่อคือ เอ่อพระเจ้าแผ่นดินน่ะ ค่ะค่ะค่ะว่าฉันจะไปชมเอ่อดอกไม้ แต่ที่จริงฉันไปนอนที่ ซ่องของไอ้เหยี่ยวกระนองนั่นเลยค่ะ มาเพราะว่าพระองค์ทรงโปรดปรานกว่าฐานเหลือเกินนะคะ ที่นี่หมายความว่า แกได้ปลูกสร้างที่บรรทมแห้งเอ่อที่อยุธยาดอกไม้ไว้อย่างช่วยรู้ น้องเคยไปปักฟ้อนตั้งแต่คืนสามคืนแต่ว่าติดต่อกับไอ้เหยี่ยวกระนองไปรักกับเหยี่ยวกระนองเอาเลยค่ะฉันไม่บอกค่ะ นางมีความยินดีเป็นที่จริงโดยความจริงแล้วใจชั่ว ตัวเลวเลย ประพฤติแต่สิ่งที่ชั่วนะมีกลัวอะไรคอยมุ่งไปอย่างบ้าน ยามตะบอล ขอบใจเหลือเกินน้องที่มานะน้องนันทา ไอ้โจรรายการตอนทุดไส้ว่าพี่กันละ ดีนักน้องนันทามาเลยสิ สมควรเลยจะยกยองให้น้องเป็นราชินี แต่เดี๋ยวนี้พี่ตำต้อย น้อยวาสนา แหมอย่าพูดสิค่ะเรื่องน้อยวาสนาโอ้พี่เดียวแค่น้อง ลาก่อนครับแหมใจไม่ดีเลยไว้คู่นี้กอดกันทุกทีกอดกันกลมจูบกันกลม <laughs> ฉันก็ไปพักก่อนเลยค่ะ นางราเรืองกาแสนชื่นในรถรัก ปลื้มใจนักเลยลาตา ปากกามีบัตรสี ขณะนี้นางนันตามาสร้างความอัปรีย์จะตั้งไว้สีสองโจรตามนไร